สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนค่ะ วันนี้น้องฟ้ามีห้องสวยๆมาฝากทุกคนเช่นเคยค่ะ วันนี้น้องฟ้านำห้องที่สามารถนอนได้สองห้องนอนนะคะหนึ่งห้องน้ำค่ะ มาฝากทุกคนกันค่ะ ขนาดพื้นที่ สามสิบเอ็ด ตารางเมตรนะคะ มีพื้นที่นั่งเล่นให้ด้วยนะคะ คั่นตรงกลางค่ะสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาห้องเช่าในย่านบางเขนสะพานใหม่ค่ะ คอนโดนี้เหมาะมากๆเลยนะคะ รับรองว่าน้องฟ้าให้เช่าในราคาพิเศษแน่นอนค่ะ คอนโดนี้นะคะอยู่ถนนเทพรักษ์นะคะ ด้านหน้าตัดกับถนนพหลโยธินค่ะ อยู่ใกล้ในส่วนของห้างบิ๊กซีสะพานใหม่ที่สุดเลยนะคะ และยังอยู่ใกล้ในส่วนของร้านสะดวกซื้อด้วยค่ะ คอนโดนี้นะคะอยู่ใกล้ในส่วนของ บี ที เอส สถานีสายหยุดค่ะ ส่วนต่อขยายหมอชิตสะพานใหม่คูคตค่ะ เส้นสีเขียวอ่อนนะคะ ทุกคนก็ใครที่ใช้รถไฟฟ้า บี ที เอส อยู่เป็นประจำเนี่ยเหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับห้องนี้นะคะ นั่งทอดเดียวนี่คือต่อยาวถึงเส้นสุขุมวิทได้เลยนะคะอ่านะคะ และยังใกล้ในส่วนของมหาลัยด้วยนะคะ แถวนี้ในย่านนี้ก็จะเป็นมหาลัยศรีปทุมค่ะ แล้วก็ม.เกษตรค่ะม.ราชภัฏพระนครค่ะ ไม่ไกลนะคะ สามารถเดินออกจากหน้าคอนโดเนี่ยไปขึ้นในส่วนของรถไฟฟ้า บี ที เอส ได้เลยนะ ประมาณ สามถึงห้า นาทีนะคะ แล้วก็ทางเดินง่ายสะดวกมากไม่เปลี่ยวด้วยค่ะ สามารถนั่ง บี ที เอส จากสถานีสายหยุดเนี่ยทอดเดียวนะ ไปถึงมหาลัยได้เลยนะคะ ในส่วนของม.เกษตรแล้วก็ม.ศรีปทุมนะคะ เผื่อว่าจะมีน้องๆนะคะ หารแชร์กันนะคะ อยู่กับเพื่อนๆคนละหนึ่งห้องนะ แนะนำเป็นห้องนี้เลยค่ะอ่านะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ ฟ้าปล่อยเช่าให้ในราคาพิเศษแน่นอนนะคะสำหรับท่านใดที่ต้องการเช่านะคะสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำแล้วก็อยากจะมาดูห้องเนี่ยติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ รับรองว่าห้องสวยถูกใจแน่นอนค่ะ วันนี้น้องฟ้าต้องไปก่อนนะคะ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปของน้องฟ้าค่ะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ